ก็หวังอยู่นะเด็กก็หวังอยู่อยากได้อยากได้อยาก
นี่นะครับเจ้าเพชรสมาน ส.สมานการ์เมนต์นะก็เก็บชัยชนะสวยแล้ววันนี้
ก็ถือว่าเราแก้มือได้สำเร็จ
ครับ
ตอนนี้เพชรสมานทำเวทได้เท่าไหร่
ก็ต่ำสุดก็ร้อยยี่สิบสองครับประมาณ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
สองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ไม่ได้
ไม่ได้ใหญ่เลยแต่ยี่สิบเอ็ดก็ลดเยอะไป
ยี่สิบเอ็ดก็ลดเยอะไป
เออแล้วในเวทนี้เราเคยแพ้ใครบ้างเนี่ยร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม
ก็เหลือ เหลืออะไรก็เหลือต่างศึก ก็ต่างศึกต่างสายครับประมาณ
ไม่มีในในเวทเดียวกันก็หมดตัวแล้วนะ
ก็ของสายเดียวกันก็เหลือเหลือคมเพชร
คมเพชร อ๋อคมเพชรมาเออ พระจันทร์ฉายก็คงไม่ได้เจอแล้ว
ไม่ไม่ไหว
ไม่ไหว
สู้พี่เขาไม่ได้
พระจันทร์ฉายนี่
ยอมรับว่าสู้พี่เขาไม่ได้
ยอมยอมให้คนหนึ่ง
ยกให้คนหนึ่งไม่เอาแล้ว
ไม่ไหว
ครับ แล้วชกแล้วแล้วชกไฟต์นี้เสร็จก็กลับพักผ่อนกี่วัน
พักผ่อนก็อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งครับว่าเราค่ายซ้อม
เอาทีนี้เดี๋ยวเพชรมันบอกเดี๋ยวทำร่างกายสักไฟสองไฟขออีกสักทีได้ไหม
ได้ได้
ได้ไหมเดี๋ยวลูกพี่เบี้ยวฝากมาวันนี้วันนี้เขามาเป็นไงบ้างเพชรร่างกายเขาเป็นไงบ้าง
ร่างกายพี่พี่สงสัยพี่เขาหยุดนานแน่
ช้ากว่าเรานะ
ใช่ช้
นวลไหมนวลเวลาเราขึ้นคออะไรนวลไปหมดไหมหรือว่ายังไง
ขึ้นคอแล้วเวลาจะล้มแกก็ คน
เหมือนไม่ต้องออกแรงมาก
ไม่ออกแรงมาก
เออเออนี่ความรู้สึกของนักมวยนะฮะแล้วก็วันนี้เก็บชัยชนะได้ไฟต์หนึ่งไอ้ชนะกี่ไฟต์สามนะพี่
สามไฟต์ติด
สามไฟต์ติดเอาเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
สุรินทร์นะเอาฝากแฟนคลับสอสมานการเม็ดเชียร์ต่อ
ติดตามพวกเราสองสองกันนะครับสู้เต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับพวกเรา
โอเค
วันนี้มีอาชีพไหมน้องชาย
เออมีกับป๋าหมาเราต้องรอดู
แต่มีแน่นอน
เซียนก็ไม่เออราคา
อยากอยากให้มีเซียนไหมมันจะได้มีเสียงมีอะไร
ใช่เงียบไปเลย
เงียบนะเงียบเหลือเกินนะ
ยกไปยกไปนี่หันซ้ายหันขวาไม่ได้เชื่อกันโอเค
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับอ่ะสอบถามความความเคลื่อนไหวของน้องในค่ายที่จะต่อยในสัปดาห์นี้หน่อย เจ้าเพชรสังวานเป็นไงบ้าง
เต็มที่
ครับคิดว่าน้องน้องจะแก้มือได้ไหม คิดว่าคิดว่าได้ใช่ไหม เออแก้ทางมาเรียบร้อยอ๋อฝั่งนู้นเขามีอะไรนะพระจันทร์ฉายเป็นเทรนเนอร์นี่ใช่ไหมดูแลให้ฝั่งเราก็คงจะมีเราเนี่ยแหละต้องคอยดูแลน้องใช่ไหมครับ โอเคครับฝากฝากติดตามหน่อยนี่มวยสด
ติดตามพวกเราตลอดเลยนะครับว่าเต็มที่ไป
ครับขอบคุณมากครับ